ครับ สวัสดีครับ บ้านฉันใช้โซลาร์เซลล์และ Maxsky วันนี้ เราพามาพบกับการติดตั้งชุด on off grid 5 กิโลวัตต์บวก AC coupling on grid 5 กิโลวัตต์ครับ โดยการแก้ของเก่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาแล้วครับ วันนี้ทีมงานชุดเดิมครับ Maxsky รูปหล่อนำโดยหัวหน้าพีทรูปหล่อคนเดิม นี่ครับ ชุดเก่าอ่ะ ชุดเนี้ยมันเป็น 6 กิโลวัตต์อินเวอร์เตอร์ Maxsky รุ่น 6 กิโลวัตต์ off grid toroid เนาะ4 ปี ประมาณ 4 ปีได้ ก็ติดมาก็ เขาจะยกชุดนี้เข้าบ้านสวน ทั้งหมดเลยเอาเข้าบ้านสวน พวกแบตพวกอะไรพวกนี้ครับ เข้าบ้านสวนหมดแล้ว ชุดที่บ้านนี่จะติดเป็น 10 กิโลวัตต์ on off grid เนี่ยครับ อ่ะ อธิบายให้ฟังหน่อยลูกพี่
ครับ ก็อันนี้เราก็รื้อสายออกก่อน <laughs> รื้อไม่ถูก
<laughs> ก็รื้อชุดเก่าออกครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินรางใหม่รางด้านบนรางสวยๆลงมา
ก็ หมายแก้ทีวี
แก้พวก PV พวก AC อะไรเปลี่ยนใหม่หมดให้เป็น on off grid เนาะ มันก็ใช้ง่ายครับบ้านนี้มันมีไฟหลวงอ่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้อง off เพียวๆเลยก็ได้ เพื่อให้มันง่ายต่อการใช้งานนะ
ครับแล้วก็แก้แผงด้วย
เดี๋ยว แก้แผงด้วยแล้วรางด้านล่างเราจะใช้เป็น
เพราะว่า แผงเดิม
high volt อันนี้มันเป็น low volt
ตัวเดิมเป็นโลโวลต์
เป็น high volt เนาะ เดี๋ยวรางเราจะถอดออกใส่รางเหล็กลงมาใช่ไหม
ครับผมแต่รางเหล็กดู
ให้รางเหล็กสวยๆหน่อยให้มันเข้ากับบรรยากาศบ้าน modern แต่ชุดนี้มันนานแล้วครับ มันก็ติดตาม แต่มันก็ไม่ได้เสียนะครับ มันก็ยังดีอยู่แหละ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านบนกัน ครับผม
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับนะวันนี้เราก็มาที่ระยองนะครับนะบ้านสองชั้นนะครับ
อ่ะครับ อัปเดตงานกันหน่อย ตอนนี้ เราได้เข้านี่ครับ เข้าขึ้นแผงมาหมดแล้ว เอ้ย ลากสายลงมาหมดแล้ว สายเดิมเนี่ยครับ แต่เราเปลี่ยนใส่รางเหล็ก เนี่ยครับ รางเหล็กเนาะ แล้วก็มัดพวกนี้ก็เปลี่ยนมาจาก ชุดเก่าชุดแรกที่มัน4 string กับ3 string ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น ชุดละ2 string นี่1 string แล้วก็ นี่อีก1 string ครับ เป็น2 string string หนึ่งด้านบนจะมีแผ่น9แผ่น1ชุดเนาะก็แบ่งเป็น5แผ่นกับ4แผ่น1ชุดก็เข้าตัวนี้ ส่วนชุดที่2 4แผ่นกับ4แผ่นก็8แผ่นเข้าตัวนี้ ครับ พอเข้าตัวนี้เสร็จ ตัวนี้มันเป็น on grid นะ on grid on grid on grid เราก็จะวิ่งเข้ามา ทำ AC coupling กับชุดนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำชุดนี้โดยมี AC coupling จาก inverter on grid ของ Maxsky แล้วครับ มาให้เป็น on grid เพื่อมาให้มันช่วยตัวนี้ทำงาน โดยเราติดชุดชาร์จไฟฟ้าแถมไปด้วยนะครับพี่ ชุดนี้ มีชุดชาร์จไฟฟ้า ซื้อมาติดเพิ่ม ชาร์จรถไฟฟ้าแต่ ก็สวยแล้วพี่ แค่นี้ก็7กิโลวัตต์ชาร์จกันเพลินๆ โดยชุดเนี้ย ประมาณ10กิโลวัตต์เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าตัวนู้นก็5ตัวนี้ก็5เป็น10กิโลวัตต์ ตู้นี้อันนี้ตู้นี้เป็นตู้ของเจ๊ปอ on off grid นะครับไฮบริด ตู้เจ๊ปอก็ซื้อมาก็สวยดีครับ ตัวนี้ก็เป็น เขาเรียก combiner ของตัวนี้ครับ on grid 5กิโลวัตต์ ตัวนี้ combiner ของ on off grid 5กิโลวัตต์ของ Maxsky เราครับ แต่ก็ดีเย่แหละ แต่เราทำโลโก้เป็น Maxsky ไว้ หมดแล้วรุ่นนี้หมดแล้วครับ กลายเป็นดีเย่หมดแล้วนี่ครับ พื้นที่กว้างอย่างเงี้ยเราทำงานง่าย แบตให้ดูแบตนิดนึง แบตรุ่นนี้ เป็น200แอมป์ เนี่ยครับ200แอมป์ แต่ตัวนี้มันหมดไปละ ตัวนี้ซื้อไว้นานแล้วแต่พี่เขายังไม่ได้ใช้มีหูหิ้วนะครับสวยงาม ใช้ดีแหละตัวเนี้ยสวยด้วยครับแปะผนังเนียนๆเลย ก็ เนี่ยครับลากสายขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมีเบรกเกอร์ให้ชาร์จรถไฟฟ้าตรงนี้ด้วย กำลังทำอยู่ ส่วนตู้นี้ก็มี ATS มีอะไรพวกนี้ครับแต่ ATS ก็คงไม่ได้ใช้อะไรมากมายหรอกครับ รอให้ไฟดับซึ่งนานๆทีจริงๆจริงๆอ่ะผมมาใช้ CSQ แต่อันนี้ก็ใช้ได้ครับของเจ๊ปอก็โอเคอยู่ ก็สวยงาม ก็แบตตัวด้านบนก็ร้อยสายมาหมดแล้วเดี๋ยวเราให้ดูท่อเนี่ยครับท่อ พอลากลงมาจากด้านบนตรงนู้นลากลงมา อันนี้เป็นท่อชุดเก่าที่ทำไว้ประมาณ4 ปีแล้วนะก็สวยอยู่เดี๋ยว CT เราไปเกาะตรงนู้นครับ ตรงนู้น เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้ครับวันนี้พอก่อน ช่างเหนื่อยล้า นี่ชุดเก่า เดี๋ยวไปใส่บ้านสวน แบตอนาคตอาจจะเพิ่มอีกครับแต่เดี๋ยวดูการใช้งานก่อนเพราะบ้านนี้ก็เหมือนเป็นบ้านตัวอย่างของพี่เขาอะเนาะ ไม่ค่อยมีคนอยู่ โอเคครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ทีมงาน Maxsky นะครับ มา แก้ระบบให้ลูกค้านะครับ จาก Off Grid นะครับนะ เป็น hybrid on off grid นะครับนะลูกค้ามีตัว Off Grid ตัวหนึ่ง On Grid ตัวหนึ่งนะ On Off ตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ ก็จะมาไล่สายใหม่ทำใหม่หมดนะครับนะลูกค้าต้องการงานสวยงานเนี้ยบนะครับ สายที่เราใช้ก็จะใช้ของยาสกินะครับนะ ก็จะเป็น on off นะครับนะรุ่นแรก ๆ เลยนะครับนะ ลูกค้าซื้อมาก็ติดไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เลยมางานแก้เดินข้อวางสายนะครับนะแบตเตอรี่ก็มีอยู่แล้วนะครับนะ ก็ ความต้องการลูกค้าคือจะชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะครับนะ เพิ่มตู้ ATS นะครับนะ แล้วก็ นี่ก็จะเพิ่มตัว on grid นะ on grid เข้าไปก่อกับฝั่ง on off นะครับนะ AC topping ครับนะ ทีนี้สามารถเพิ่มแบตเตอรี่ได้นะครับนะ ก็วางไว้เพิ่มได้อีก3ลูกนะครับนะ ทีนี้ก็ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยใกล้เสร็จแล้วนะครับ
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ ก็เป็นวันที่ 3 ที่ติดตั้งเนาะมีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับ CT เนาะแต่ก็ดำเนินการแล้ว ตอนนี้ AC coupling ทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายระบบทำงาน AC coupling กันครับ โดยชุดนี้เขาก็จะมีอะไรบ้างนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูรูปก่อน on grid อ่ะมันทำงานมา 2,700 เนี่ยครับ 2,700 ส่วนเครื่องนี้ครับ 2,100 ครับ แล้วบ้านใช้อยู่ 2,000 ที่เหลือก็ชาร์จลงแบต เดี๋ยวมาดูหลักการทำงานครับ เริ่มด้วย ระบบ AC coupling เนี้ยมันก็ ใช้ on grid Maxsky ครับ ในการจ่ายไฟ เข้ามาที่ตัวนี้ โดยผ่านช่อง gen เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนนะกันครับ บ้านนี้เขาแถมชุดชาร์จรถไฟฟ้าด้วย เราใช้เบรกเกอร์ ABB 40 แอมป์เนาะ ไม่ได้มีกันดูดอะไรเลย เพราะว่ามันก็ ไม่ต้องก็ได้มั้งติดเอง ก็เนี่ยครับใช้ของ BYD พร้อมใช้งาน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูครับ ชุด on grid ที่มาจากตัวนี้นะครับ on grid โดยจะมี AC ที่ไปเกาะ grid คือชุดนี้ เนี่ยครับ grid เห็นไหมเข้าไปเกาะชุดนี้วิ่งปึ๊บเข้ามานี่ครับ เข้าช่อง gen port gen port นะ เห็นไหม gen port ตรงนี้ gen port ตัวนี้ครับ มันจะ เข้าสู่ตัวเครื่องตัวนี้ วิ่งเข้ามานี่ครับ เป็นรูปนี่ด้านบน เนี่ยที่จ่าย 2,000 กว่าบาท โดยนี่ครับ การตั้งค่าเขาก็ตั้งค่าที่ gen port แล้วติ๊ก micro inverter input เนี่ย 95 100%เนี่ยครับเป็นแค่นั้นนะครับ เขาก็จะเริ่มทำงานในระบบ DE เนาะ ส่วน loop อื่นก็ปกติเลยครับ ไฟหลวงตอนนี้ก็ไม่เข้ามาเลยครับศูนย์ใช้อยู่ประมาณ 2,000 วัตต์ อินเวอร์เตอร์ ตัวของเราครับ 5K on off grid ตัวนี้ก็ผลิตอยู่ประมาณ 2,000 วัตต์ 2,200 วัตต์ ประมาณเนี้ย ไมโคร 2,000 วัตต์ ชาร์จแบต นี่ชาร์จแบต แบตเรา นี่ครับ ชาร์จอยู่ 43 แอมป์ 61 61%รุ่นนี้รุ่น 200 แอมป์ครับ บางๆ สวยเลยครับ ยังไม่เสร็จดีครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดครับ พวกนี้ ตู้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเสร็จเราก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกที ตอนนี้ก็ภาค on grid ก็เนี่ยครับผลิต เดี๋ยวจะมีบ้านนี้เขาจะ sync สองหลังเนาะเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งก็มี on grid 3 กิโลวัตต์อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวลองมา sync กันดูด้วยครับ ใช้กันหลายอย่าง โอ้เรียบร้อย เดี๋ยวรอเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าใช้งานระบบจะเป็นไง อ่ะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ชุดนี้ on grid 5 กิโลวัตต์บวก off grid on grid 5 กิโลวัตต์บวก on off grid 5 กิโลวัตต์ครับ ตอนเนี้ยผมอะเอาชุดเนี้ยชาร์จไฟรถอยู่ มันขึ้นถึง 9 กิโลวัตต์ครับ ส่วนแผงมันทำมาได้3,200รอให้แบตมันลงต่ำกว่า 90 95 ประมาณ 95 ตัวนี้ถึงจะเริ่มจ่ายครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ ใช้งานง่ายๆครับ มันมีแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเปิดแอปดูก่อน แต่มันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ มันช้า ส่วนชุดชาร์จไฟก็สมบูรณ์แบบครับ ใช้งาน ก็แค่เพียงแต่บัตร ก็ใช้งานได้ นี่ครับแอป แอปก็สวยงาม เข้ามา microgrid ยังไม่เริ่มทำงานเพราะว่ามันยังไม่ต่ำกว่า 95% โอเคครับ ส่วน รถก็ไม่มีอะไร งานเก็บงานก็รางนี่ก็ทำเผื่อไว้ครับ อีกอนาคตก็น่าจะมีแบตเพิ่มอีกสัก 2-3 ลูก มี combine แบตใส่หน่อย ออนไลน์เรียบร้อย เบเกอร์แล้วก็เนี่ยครับ ชุดชาร์จรถใช้ ABB ไม่มีพวก MCCB ก็ได้ไม่ตัด ก็ใช้งานปกติครับ ส่วนแบตตอนนี้ จ่ายอยู่ ประมาณ 40 แอมป์ สวยงาม เบเกอร์ก็เนียนๆครับ on grid ก็ติดสวยงาม คู่นี้ก็เหมือนเดิมครับ ใช้ PV M แล้วก็สาย AC ก็เป็น ABB เหมือนเดิมครับ รางเหล็ก ชุดนี้ถ้า on off grid อะแบต1ลูกแล้วก็แผง10แผงจะเริ่มต้นที่ 220,000 ครับ เหมือนเดิมราคานี้ ใช้งานปกติ ที่นี่ก็มาแก้งานเนาะก็จบเรียบร้อย แบตแบบ power wall ตัวนี้แปะผนัง ลูกค้าน่าจะเปลี่ยนเป็นสีขาวในอนาคตเขาอยากให้มันสวยๆเนาะ อยากได้สีขาว โอเคครับ จบกันครับ ภาพรวมประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยงานนี้ ขอบคุณครับ อ่ะครับ มาต่อกันส่วนชาร์จรถไฟฟ้าเนาะเนี่ยครับ MG เบเกอร์ยังปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองชาร์จรถนี่ครับ MG รุ่นนี้มันใช้แตะบัตรครับ รถล็อกละ มาแล้วครับ ชาร์จละ 5,000 7,000 วัตต์ครับ แดดหุบพอดีครับ เรียบร้อยเลย นี่ชาร์จแล้ว เดี๋ยวมาดูในรถกัน ชาร์จแล้วครับ ที่ชาร์จ BYD แต่เอามาชาร์จ MG สวยงามครับ ผ่านเบเกอร์ ABB 40 แอมป์ ดึงไฟหลวง 6,000 วัตต์ แดดหุบพอดีครับ เมื่อกี้แดดยังเป่งอยู่เลย โอเคครับ